กินเท่าเดิมแต่อ้วนง่ายขึ้น อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ผมร่วง ผมบาง ผมหงอก อาการที่บ่งบอกถึงความเสื่อมในวัย 40 บวก แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ อาการเหล่านี้สามารถแก้ไขปัญหาได้ เพราะในปัจจุบันค่ะ มีเทคโนโลยีที่สามารถตรวจได้ละเอียดมากยิ่งขึ้น ค้นหาสาเหตุของความเสื่อมเหล่านี้ได้ ก็จะแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงชนิสาพานิชหรือหมอออม จาก ADDLIFE Anti-Aging Medical Center นะคะ หลังอายุ 40 ปีค่ะ ร่างกายของทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไป เนื่องจากมีฮอร์โมนหลาย ๆ ตัวนะคะ ตกลงโดยเฉพาะฮอร์โมนที่ชื่อว่า growth hormone หรือฮอร์โมนแห่งการเจริญเติบโตค่ะ ฮอร์โมนตัวนี้จะทำหน้าที่ในการซ่อมแซมร่างกาย เมื่อฮอร์โมนตัวนี้เริ่มตกลงนะคะ ก็จะเริ่มเกิดความเสื่อม หรือเป็นจุดเริ่มต้นของความแก่หรือการเปลี่ยนแปลงในร่างกายค่ะ โดยอันดับแรกนะคะ เมื่ออายุมากขึ้นกินเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราก็จะอ้วนง่ายขึ้นนะคะ จากงานวิจัยในปี 2019 ค่ะ ของวารสาร Nature Medicine นะคะ ก็จะพบว่าร่างกายค่ะจะมีประสิทธิภาพในการกำจัดไขมันออกจากร่างกายลดน้อยลงเมื่ออายุมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้การเผาผลาญของเราที่ลดน้อยลง จากการที่ฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์หรือเทสโทสเตอโรนหรือเอสโตรเจนฮอร์โมนเพศที่ลดน้อยลง ก็จะทำให้การเผาผลาญลดลงนะคะ รวมทั้งมวลกล้ามเนื้อนะคะ ก็จะลดลงการเผาผลาญลดลง มวลไขมันก็จะเพิ่มขึ้นได้ง่ายค่ะ การวางแผนการตรวจสุขภาพสำหรับคนที่อายุเข้าสู่ 40 ปีค่ะ นอกจากการตรวจสุขภาพทั่วไปนะคะ ที่เหมือนวัยทำงานแล้ว เรายังจะต้องมีการตรวจที่ละเอียดครอบคลุมมากขึ้น เนื่องจากเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายนะคะ จากความเสื่อมจากอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจตานะคะ การตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้อง การตรวจสมรรถภาพการทำงานของหัวใจ การตรวจมวลกระดูกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งนะคะ อย่างเช่นในผู้หญิงก็ควรจะตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก ส่วนในผู้ชายก็ควรจะตรวจคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ สำหรับผู้ที่มีอายุเข้าสู่วัย 40 นะคะ หรือวัยหลักสี่ หลักการดูแลตัวเองง่ายๆค่ะ 1 คือในเรื่องของอาหาร ให้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เน้นผักผลไม้เพิ่มมากขึ้นนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงอาหารน้ำตาลสูง อาหารไขมันสูง หรือ processed food นะคะ 2 ค่ะ เรื่องของการดื่มน้ำ ควรจะดื่มน้ำให้พอเพียงกับความต้องการของร่างกายนะคะ อย่างน้อย 2-3 ลิตรค่ะข้อ 3 ค่ะ ในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ แนะนำให้ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อให้รักษาระดับของมวลกล้ามเนื้อและการเผาผลาญเราไว้นะคะ ข้อ 4 ค่ะ ในเรื่องของอารมณ์ ความเครียด การนอนหลับ แนะนำให้เข้านอนก่อน 4 ทุ่ม เพื่อรักษาระดับของโกรทฮอร์โมนไว้ค่ะ ข้อ 5 ค่ะ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมอันตราย เช่น การดื่มสุราหรือการสูบบุหรี่นะคะ เวชศาสตร์ชะลอวัยค่ะ ก็จะมีส่วนช่วยในวัย 40 บวก โดยเฉพาะการตรวจค่ะ เพราะว่าจะมีการตรวจที่ละเอียดกว่าการตรวจสุขภาพโดยทั่วไป เราสามารถตรวจได้ลึกถึงระดับของวิตามิน ฮอร์โมน สารพิษ โลหะหนัก ตรวจสมดุลของจุลินทรีย์ในร่างกาย รวมถึงยังลึกไปถึงระดับยีนหรือระดับเซลล์ได้เลยค่ะ เมื่อเราสามารถตรวจพบความเสื่อมที่ต้นเหตุได้แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถวางแผนเพื่อแก้ไขได้อย่างตรงจุด ป้องกันความเสื่อมได้ตั้งแต่ระยะแรก ๆ ค่ะ
ADDLIFE Anti-Aging Medical Center ศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัยและการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน ด้วยประสบการณ์ของทีมแพทย์มากความสามารถมากกว่า 20 ปี โดยใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่ ควบคู่ไปกับการดูแลจากทีมแพทย์ผู้ชำนาญการอย่างใกล้ชิด เพื่อให้คุณได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด